คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ลงทุนถูกทางหรือยัง การลงทุนนั้นผมคิดว่าสำหรับคนที่เริ่มลงทุนใหม่ๆ หรือลงทุนมาไม่นานในตลาดหลักทรัพย์ใดก็ตาม เรามักจะเริ่มโดยใช้กลยุทธ์หรือวิธีการที่อาจจะไม่ถูกต้อง หรือไม่เหมาะสมกับสถานการณ์หรือภาวะการของตลาดนั้น แม้ว่าเราอาจจะใช้หลักการใหญ่ๆที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามนักลงทุนที่ดีจะต้องคอยตรวจสอบหรือประเมินว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุง เพื่อให้การลงทุนได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาว และนั่นก็มักจะนำไปสู่การปรับพอร์ตขนาดใหญ่เมื่อเวลาผ่านไป การปรับพอร์ตเองก็มักจะใช้เวลาเนื่องจากว่ากว่าจะรู้ว่าพอร์ตแบบใหม่นั้นให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าก็จะต้องใช้เวลา ส่วนใหญ่ก็จะหลายๆเดือนหรือเป็นปีๆ จนเรามั่นใจว่านั่นคือพอร์ตที่เราจะใช้ไปอีกนานหรือตลอดไป การลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงเริ่มแรกของผมราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็เริ่มจากการลงทุนแบบไม่ค่อยมีรูปแบบเป็นแนวเล่นหุ้นตามสถานการณ์ การใช้กลยุทธ์แบบ วี ไอ อย่างจริงจังนั้น น่าจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งนอกจากจะเปลี่ยนแนวทางเป็นเรื่องของการลงทุนแล้ว ยังเป็นการลงทุนเพื่อชีวิต คือลงทุนแบบทุ่มเทเอาจริงเอาจังด้วยเงินทั้งหมดที่มีอยู่ ใช้หลักการแบบ value investment ที่มองหุ้นเหมือนกับธุรกิจ และลงทุนระยะยาวตลอดชีวิต ที่เน้นว่าจะขาดทุนหรือเสียหายหนักไม่ได้ เพราะมันเป็นชีวิตของเรา และนั่นก็คือภาพใหญ่ เวลาต่อมากลยุทธ์ที่เป็นแบบ วี ไอ ที่ซื้อหรือลงทุนในหุ้นแทบทุกรูปแบบ คือไม่ได้สนใจว่าธุรกิจเป็นแบบไหน เช่นเป็นโภคภัณฑ์ล้วนๆ หรือเป็นหุ้นที่เล่นตามเหตุการณ์พิเศษ เช่น บริษัทส่งออกที่กำลังได้เปรียบทางด้านค่าเงินบาทที่อ่อนตัวอย่างรวดเร็ว หรือเป็นหุ้นสินค้าบริโภคที่มียี่ห้อก็เริ่มเปลี่ยนไป พอร์ตเริ่มเปลี่ยนไปเป็นการถือหุ้น Super stock เพียงไม่เกิน หกถึงเจ็ด ตัว ที่มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต และนั่นก็คือสิ่งที่ผมทำจนถึงทุกวันนี้ การเริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนของผมเองก็มีวิวัฒนาการคล้ายๆกัน นั่นก็คือแม้ว่าจะใช้หลักการ วี ไอ ตั้งแต่แรก แต่วิธีการก็ไม่ได้เหมือนในตลาดหุ้นไทยเลย เอาแค่จำนวนหุ้นก็ถือเป็นร้อยกว่าตัวเข้าไปแล้ว ซึ่งผลลัพธ์การลงทุนที่ได้ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวัง และผลระยะยาวก็คงจะไปไม่ได้ หุ้นติดลมมาหลายปีก่อนที่ผมจะเริ่มปรับพอร์ตครั้งใหญ่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ถึงแม้ว่าจะยังมีหุ้นร้อยกว่าตัวอยู่ แต่หุ้นแนว Super stock และหุ้นปลอดภัยราคาถูกเพียงประมาณ แปดถึงเก้า ตัว กลับมีมูลค่าถึงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโดยรวม และผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ก็โดดเด่นในช่วงประมาณปีครึ่งที่ผ่านมาปี สองพันห ห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามโตขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแทบจะเรียกว่าดีที่สุดในโลกนั้น หุ้นที่ใหญ่ที่สุด สี่ ตัวของผม ที่ผมคิดว่าเป็นหุ้น Super stock ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วง เจ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามให้ผลตอบแทนติดลบถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น สี่ ตัวดังกล่าวกลับให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นบวกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่หุ้นกลุ่ม Defensive โดยเฉพาะที่ทำเกี่ยวกับสาธารณูปโภค โดยเฉพาะผู้ผลิตไฟฟ้าที่มีราคาค่อนข้างถูกอีก สี่ ตัว ที่มีขนาดใหญ่รองๆมาของพอร์ต ก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวกเฉลี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และนั่นทำให้พอร์ตหุ้นเวียดนามโดยรวมที่รวมถึงหุ้นอีกกว่าร้อยตัวยังไม่ติดลบ ทั้งๆที่ตลาดหุ้นเวียดนามตกลงมาหนักมาก ที่สำคัญยิ่งกว่าผลงานทางด้านของราคาหุ้นก็คือ ผลประกอบการของบริษัทหรือหุ้นทั้ง แปด ตัวก็คือกำไรของเกือบทุกบริษัทต่างก็เติบโตโดดเด่นตามราคาหุ้น ไม่มีหุ้นตัวไหนมีราคาผิดธรรมชาติ ค่า พี อี ของหุ้นสมเหตุสมผลที่ไม่เกิน สามสิบ เท่า แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เท่าเศษๆ แต่ก็มีบางตัวโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม Defensive ที่มีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า และปันผลค่อนข้างดีที่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และนั่นจึงทำให้พวกมันไม่ได้ตกลงมารุนแรงในยามที่ตลาดหุ้นผันผวนหนัก ผมเองคิดว่าอนาคตหลังจากนี้ที่ภาวะเศรษฐกิจโลกปรับตัวดีขึ้น หุ้นพวกนี้จะปรับตัวขึ้นได้รวดเร็ว เพราะมันไม่แพงและยังเติบโตดีแน่นอนว่าผลตอบแทนจากพอร์ตใหม่เพิ่งจะแสดงออกมาเพียงปีครึ่งหรือ สอง ปี ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันจะคล้ายๆกับพอร์ต Super stock ในตลาดหุ้นไทย ย้อนหลังไปกว่า สิบ ปีที่แล้ว ที่ทำให้ วี ไอ ไทยจำนวนมากร่ำรวย จากการลงทุนไปเลย เพราะสามารถสร้างผลตอบแทนต่อเนื่องในระดับหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต่อกันยาวนาน โดยที่เหตุผลก็คือหุ้นที่เป็น วี ไอ มีการเติบโตของกำไรสูง บวกกับการปรับค่า พี อี ของหุ้นที่เพิ่มขึ้นไปมาก จนบางตัวสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบ เท่าหรือมากกว่านั้นเนื่องจากนักลงทุนที่มุ่งมั่นทั้งประเทศ แทบจะเรียกตัวเองว่าเป็น วี ไอ และไล่ล่าหาหุ้นที่การเติบโตสุดยอด และดันราคาของหุ้นให้สูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น ในขณะที่ตลาดหุ้นเวียดนามนั้น ยังแทบจะไม่มี วี ไอ ที่จะเข้ามาลงทุน หรือเล่นหุ้น วี ไอ ดังนั้นหุ้น Super stock ในสายตาของผม หรือ วี ไอ ไทย ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติสนใจ แต่หุ้นวิ่งช้า และนักลงทุนส่วนบุคคลของเวียดนามที่เน้นการเก็งกำไรไม่ชอบ เราคงต้องดูกันต่อไปว่าอีกอาจจะ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า นักลงทุนเวียดนามจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนักลงทุนไทยในอดีตไหม ถ้าเป็นหุ้น Super stock ในวันนี้ก็อาจจะเติบโตไปได้อีกมาก ถ้าเราถือไว้ได้ยาวนานก็อาจจะรวยไปเลย แต่ถ้าไม่เป็นอย่างน้อยผมก็คิดว่าเราก็ควรจะได้ผลตอบแทนไม่น่าจะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้น สิ่งที่ผมรู้สึกดีในการถือหุ้นเหล่านั้นจริงๆก็คือมันน่าจะเป็นหุ้นที่มีความปลอดภัยสูง และเราสามารถลงทุนในปริมาณที่มากได้อย่างสบายใจ และดังนั้นผมจึงคิดว่านี่คือพอร์ตที่ผมจะถือยาวและไม่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอีกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ปี สิ่งที่ผมอาจจะทำบ้างก็คือการปรับพอร์ตในรายละเอียด นั่นก็คือหุ้นอีกกว่าร้อยตัว ผมจะทำอย่างไรกับมัน ในชั้นนี้ผมก็มักจะขายออกไปบ้างเมื่อมีโอกาส แล้วใช้เงินนั้นซื้อหุ้นแนว Super stock แทน อย่างไรก็ตามในขณะที่ไม่ได้ทำอะไร ประโยชน์ของมันก็ยังมีอยู่ นั่นก็คือมันยังจ่ายปันผลค่อนข้างดีมากกับผมทุกปี นอกจากนั้นหุ้นบางตัวนั้น เนื่องจากตัวเล็กมาก มันจึงโตได้เป็นหลายๆเด้งหรือหลายๆเท่าในเวลาไม่กี่ปี บางตัวเป็นสิบเด้ง ซึ่งก็ทำให้มันสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ โดยเฉพาะในยามที่ตลาดหุ้นมีการเก็งกำไรสูงอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มันทำให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้น Super stock ด้วยซ้ำ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์ โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ ดอท คอม และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ